ไปไปดูนี่ไปดูไปดูปั้นกับปุ่น
ไปไหนคะ ไปดูอาการว่าเวลาปั้นกับปุ้นเจอหน้าลุงจะมี
กับป้า
กับป้า
จะวิ่งหาใคร
จะมีอาการยังไงนะคะ ดูนะคะ
ข้าวปั้นคุงข้าวปั้นคึงข้าวปั้นคุง
สวัสดีค่ะยัง
อุ๊ย
สวัสดีค่ะเอาข้าวปุ้นเดินได้แล้
เอ อเขาปุ้นเดินได
ว้ ข้าวปั้นเดินมาเลย
ไม่มีตังค์
โอ้จำได
โอ้
สวัสดีค่ะ
ยทำไมปากแรงอ่ะ
้
ทาปะทายา นี่ไงลุงจุ้ย
อุ้ย
ไปโดนอะไร
ข้าวปุ้นทำไมเดินได้แข็งจัง
เอาปุ่นเดือนแล
ข้าว้ปุ้
ว
น
เขาปุ้นเดินแล้วมีผมจุกแล้ว
นี่เห็นไหม เอ้ย นี่เด็กมันจะบาดนะปั้น
ไปเดินตามลุงจุ้ยไป
มาเดินมาเดินมาดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
แต่ปั้นก็เดินเริ่มนี่แล้วนะ
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ป้า
ไป
อ่ะ
เลยไป
ดีใจไหมคะ
เลย
อืม
ไป
อืมขอบคุณมา
เล ย
แค่มา
ไปเลยไปเลยไปไปเอาไปใส่พี่ปั้นนะ
อ่ะ
เอาถ่ายเอาลุงจุ้ยจะให้ป้าปุ้ยถ่ายนะคะ
อ่ะเร็ว
ลุงจุ้ยเขาก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะฮัลโหล
พูดมาเร็ว มาเร็ว
ฮัลโหล
Good morning มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
งง ตกใจ ตกใจ
ลุงจุ้ยนั่นน่ะนะ
เดี๋ยว
ลุงจุ้ยไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงจุ้ยสวัสดีค่ะ
ลุงจุ้ยไง ลุงจุ้ยอ้วนขึ้นนะเนี่ยทำไมตัวเองอ้วนขึ้นอ่ะ
ลุงจุ้ยไงคะ ลุงจุ้ยนะคะเนี่ย
อยู่แคมป์
นี่ไงลุงจุ้ยเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยเนี่ยลุงจุ้ยมาไอ้อ่ะเอาไป
ไป
ใครลุงจุ้ยนั่นน่ะน่ะจะต้องเฮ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 ใจดู
ปั้นอ่ะปั้นให้กับลุงจุ้ยก็ได้อ่ะอ่ะ
ปั่นไป
อืม
ว้า ตอนแรกมันเหมือนจะมานะ
ตัวเองไปนานไม่ได้แล้วล่ะถ้างั้นนะดูลิสลิสนะดูลิสกับลุงนะดูลิสลิส
เดินอีกนะ
มา
เดินอีกตักแตกตักแต
ลิส
ปุ่นขึ้นยังได้หลายแต่ว่า
กโอ้ยยางเลยแข็งแล้วแต่ว่าให้คอยยางซื้อ
ระวังเหล็กเด้อคุณ
ชอบเดินเร็วอาจารย์อีจ๊ะอี
ลุงจุ้ยไง
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว้าว
สวัสดีค่ะ
ลิสลิสลิส
นี่ไงลิซ่า
หนูเดินดูลิซ่าสิ
ลิส ลิ
โอ้ยลิซ่านี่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 
เอาลิซ่ามาล่อนี้แบบว่า
เบิร์ด
อุ้ย bird ตัวเองชี้ให้มันถูกหน่อยว่าไหน bird มันไม่ใช่
little bird
bird เดี๋ยวเด็กก็เข้าใจผิด bird จ้าอีจ้าอีฮัลโหลฮัลโหล
Bird เหรอ little bird
bird bird อยู่ไหนคะ bird อยู่ไหนคะ
ใช่อ่ะไปฉี่ก่อนอะไร
bird bird
อะไรคะตัวเอง
ปั้น ปั้นคุง
อ่ะไหนดิ
บอกแล้วว่าปั้นคุงเนี่ยเห็นเหมือนจะมา แต่พอเห็นป้าแล้ว รับรอง
ปั้นสิทธิ์ป้าปรุย ปั้นสิทธิ์ป้าปรุยไปเราไปหน้าบ้านกันไหมริสาข้างหน้าปะเราไปดูริสาข้างหน้านะคะริสาข้างหน้านะ
ตัวเอง
หืม
ปุ้นเนี่ยอยู่ท่าไหนก็อยู่
มาอุ้ยท่านี้เหรอคะท่านี้เหรอคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าปุ้ยฮัลโหลฮัลโหลโอ้
เนี่ยเขาปุ้นย่างได้ไหม
ย
ว้ายเก่งที่อย่าง
เขาปุ้นย่างโชว์ย่าดิ
ลุงจุ้ย Amazing
จุยไปจับ
ตรง
กับปุ่นยางของ
ลุงจุ้ย
เดินมาเร็ว
มาถึงจึ้งจึงเอาเอา
อ้าวแม่ยังไม่เอาไปเก็บยังไม่
ปุ้นปุ้น
เอาไปเก็บก่อนปะแม่เอาไปเก็บก่อนไว้ล้าง
อ่ะ
ไว้ล้างช้อน
นั่นไงลุงจุ้ยไปไหนน่ะ เดี๋ยวขอให้ดูก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิม
ป้าปุ้ยเลิกงานแล้ว
หืม
เขาคุยจะไปเก็บมันลงไอ้ปุ้ยตกหล่นลงอยู่แล้ว
ไปเก็บมัน เก็บมันเฮ้ยเต็งเต็ง
ดินต้องจุยคนแลบดินได้ความ
เต็งเร็ว
การแลบดินจะต้องจุยความ
ยั่วเยี่ยค่ะ ยั่วเยี่ยไปหมดเลยข้าวปุ้นข้าวปุ้นมัดจกจุกได้แล้วเหรอคะไม่จำเป็นอะไรถึงได้ถึงได้ทาปาก
มาถึงได้แล้ว ว่าเจ็บลิ้นมาใส่
อ้าวเหรอ
แล้วยาป้าย
ปั้นสงสัยอะสิปั้นสงสัยอะไรครับ
โอ้ยน้ำน้ำน้ำทำเกี้ยว
อืมอืมอืม ใจ why why
มาเอาไปทิ้ง เอาไปเก็บ
thank you
เอาไปเก็บ
why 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 thank you ขอขอ thank you thank you ขอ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 
เบาๆลูก
ข้างเลย
เบาๆดู
ทาง
ดูก่อน
ปั๊ม
เก่ง
ปั๊ม
เก่ ง
โอ้ย
ปั้นเดินเอาโชว์เร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปั้นโชว์
ไปปั่นโชว์เร็ว
ไหนอาดมหน่อย
ไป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 ปั้นโชว์ปั้นเดินโชว์ดิปั้นเดินโชว์เร็วปั้นปั้นไม่ยอมปล่อยมือ
อาดมหน่อย อาดมหน่อยนะ
ปั้นเดินโชว์ปั้นเดินโชว์ก่อนเร็ว
เดินเด้เดินโซ่แล้วนั่นเดินนั่นเดิน
ชื่นใจ
กับแม่
เขียดตาชื่นใจ
เดินโซ่แล้วนั่นนั่นนั่นเดินโซ่แล้วเห็นนะ
เบาๆดูดูดูพลัง
อืม
อ่ะ
ไอ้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 
มือดำพอ
มือดำเฮ้ย
มือดำ
อมมือเจ้าของมือดำ
จ้าเอ๋อาจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋สวัสดีกันค่ะ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวปุ้น
อาบน้ำมูไหน
วันนี้หนูครบวันเกิดหนูนะคะ
โมโห
วันนี้หนูครบวันเกิดหนูแล้วนะคะ
มูป๊อบอาบน้ำมู มูป๊อบถูเฮียนอาบน้ำ
ครบวันเกิดแล้วนะคะ
เออไอ้ซื้อถุงเฮียนดูแลไอ้ป๊อปกันน่ะ
จะเดี๋ยว
วันเกิดค่ะ
ถือไปเฮียน
yes yes
เขาไม่กินใส่เขากินพี่
ว่าตับกิน
yes yes
ป้าเขาปั้นขึ้นหนัก
เขาปั้นหนักอะล่ะ
เจ้ากินผู้เดียวก็แซ่บเลยมันมันค่อยกิน
ข้าวปั้นทุ่ง
รักกัน รักกัน
kiss me kiss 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 กัน
ไม่ได้นะ
kiss kiss kiss
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
เขาเขาเขาปั้นขี้ปะเนี่ย
ถ้าเด็กน้ำละ
ทำไม
นั่นบ่เพราะว่าล้อให้ทาย
เหม็นขี้
อ้าวเหรอ
อยู่
เหม็นขี้
เหม็นขี้เหรอ
ค่อยสิเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ใส่แม่ดู
ก็ปั้นอื้อแล้วเหรอ
แม่นาง
ย่างของแซ่บๆเขา
ข้าวปุ้นได้อะไรอะข้าวปุ้น
ทางคน
ข้าวปุ้นได้อะไรอะอะไรอยู่หน้ากระเป๋าอะนะ
ใบไม้
มีดินไอ้
ก้อนหิน
มีก้อนหิน
ทำไมวันนี้ต้องปุ้นแต่งตัวน่ารักจังเลย
อ่าฮะ
เอ้ยเมื่อแรงมาคุยสิพาเลี้ยงแม่ย่างทีละ
เอาตัวเองไม่เอา
อ้าว
ไม่เอาเค้กลงไง
น้ากินเค้ก
อยู่ในรถอยู่ในรถ
เพราะวันหลานได้กินเด้ย่าได้
เนี่ยหลานกินบ่ได้สิอ้วน
อืม
ผู้ใหญ่กินโอ้ผู้เด็กน้อยกินเพิ่นได้ได้โอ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 ้มานี่มานี่เดี๋ยวไปล้างตูด เดี๋ยวไปล้างตูด
อ๋อ
ตามที่ร้านอยากได้เลยนะเนี่ย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวเองไปแล้วไปแล้ว
ไหนล่ะสอนมาดูสิ
หนูดูกล่องเล็กหนูไม่รู้กล่องใหญ่
เขาเขาพูดเห็นของเขาพูดเห็นของ
อืมของเรียนเห็นคนสอง
ให้ยิ้มเว้ยยิ้ม
<laughs> อืมโอเคค่ะ
เนี่ย
กดไลค์กดแชร์
โอ้เดี๋ยวนั่น
กด subscribe นะคะ บ๊ายบายจ้า
บายบายให้แม่ดมหน่อยดิแม่เป็นหวัดแม่ดมหน่อย
อ่ะ บ๊ายบายสิ
มีเบี้ยจังหวะดูสิ